สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม อี พี แปดร้อยสี่สิบหก อายุ ห้าสิบห้า แล้วไปประกันสังคมมา เขาต้องออกจากมาตรา สามสิบเก้า เขาให้เป็นรายเดือน หนึ่งพันสามร้อย บาท เอาไปทำทุนหรือทำฟันปลอมยังไม่ได้เลยค่ะ จะทำอย่างไรดีคะ ผมว่าอันเนี้ยมันเป็นความเข้าใจผิดมากกว่า คือคุณเองเนี่ยก็คงอยากจะได้บำนาญ แล้วก็เป็นมาตรา สามสิบเก้า อยู่ แน่นอนครับ คนที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า อยู่ จะอายุเท่าไหร่ก็ตาม จะ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ หรือเท่าไหร่ก็ตาม ถ้ายังเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า อยู่ คุณจะไม่มีสิทธิ์รับบำนาญ คราวนี้เมื่อคุณอยากได้บำนาญ คุณก็เลยไปติดต่อประกันสังคม ก็แน่นอนครับ เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องแนะนำคุณว่า ถ้าคุณอยากได้บำนาญ คุณก็ต้องลาออกจากมาตรา สามสิบเก้า เพราะถ้าไม่ออกคุณก็รับบำนาญไม่ได้ และอีกหนึ่งความเข้าใจผิดนะครับ หลายๆคนคิดว่าการส่งเงินสมทบเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นมาตรา สามสิบสาม หรือมาตรา สามสิบเก้า มันจะจบสิ้นที่อายุ ห้าสิบห้า หมายความว่าอายุ ห้าสิบห้า แล้วก็หยุด แล้วก็จะได้รับอานิสงส์ความคุ้มครองโดยไม่ต้องส่งเงิน ซึ่งอันเนี้ยเข้าใจผิดมากเลยนะครับ การเป็นผู้ประกันตนที่จะได้รับความคุ้มครองนั้น เราต้องยังมีสถานะเป็นผู้ประกันตนและยังส่งเงินสมทบอยู่นะครับ ถ้าคุณออกเมื่อไหร่จะอายุเท่าไหร่ก็ตาม ความคุ้มครองมันก็จะจบสิ้นลงไปด้วยนะครับ ดังนั้นถ้าออกแล้วก็แน่นอน คุณจะไปใช้สิทธิ์เบิกค่าทำฟัน ก็ย่อมใช้ไม่ได้ เพราะคุณออกจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ไป เกิน หก เดือนแล้วสิทธิประโยชน์ต่างๆ มันจะจบสิ้นลงตามไปด้วยนะครับ แต่สิ่งที่คุณจะได้ตลอดชีวิต ไม่ใช่ความคุ้มครอง แต่มันคือบำนาญ ซึ่งดูแล้วน้อยใช่ไหมครับ ที่มันน้อยเพราะคุณจบการเป็นผู้ประกันตน ด้วยการเป็นมาตรา สามสิบเก้า คุณไม่ยอมจบด้วยมาตรา สามสิบสาม ซึ่งคุณทำได้ครับ วิธีการก็ไม่ยากเลย ถ้าออกจากมาตรา สามสิบสาม แล้วรู้ตัวว่าจะไม่มีโอกาสกลับไปทำงานอีก ก็อย่าสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ถ้าในอนาคตต้องการบำนาญ ถ้าคุณเอามาตรา สามสิบเก้า มาปิดท้าย บำนาญคุณก็จะน้อยแบบนี้แหละครับ หรืออีกหนึ่งวิธีแก้ก็คือ คุณออกจากมาตรา สามสิบเก้า แล้วอย่าเพิ่งรับบำนาญ แล้วคุณไปหางาน กลับไปเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่มีฐานค่าจ้างมากขึ้น ก็จะทำให้ฐานค่าจ้างที่ต่ำนั้น ค่อยๆสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น และเมื่อเป็นมาตรา สามสิบสาม ครบ หกสิบ เดือนขึ้นไป ฐานของมาตรา สามสิบเก้า ที่เป็นฐาน สี่พันแปดร้อย ก็จะหายไปจาก หกสิบ เดือนสุดท้าย แล้วคุณมารับบำนาญคุณก็จะได้ตัวเลขที่สูงกว่านี้หลายเท่าเลยทีเดียว ซึ่งผมก็ได้ทำคลิปออกมาแล้วคลิปหนึ่งนะครับที่บอกว่าไม่น่ารีบรับบำนาญเลย เพราะว่าถ้าไม่รีบแล้วมีโอกาสกลับไปทำงานอีกเนี่ยจะได้บำนาญมากกว่าการรีบนะครับ ก็มีหลายคนครับก็บอกว่าเฮ้ยก็ต้องรีบสิไม่รีบเดี๋ยวไม่ได้รับ ถ้าไม่มีโอกาสกลับไปทำงานรีบดีแล้วครับ แต่ถ้ามีโอกาสแก้ตัวอย่าเพิ่งรีบนะครับ ซึ่งอันเนี้ยคุณรีบ ออกจากมาตรา สามสิบเก้า แล้วก็ไปรับบำนาญเลย อันนี้คุณไม่มีโอกาสแก้ตัวแล้วนะ ถึงแม้ในอนาคตคุณได้งานทำที่มีค่าจ้างสูงขึ้น ฐานค่าจ้างคุณไม่เปลี่ยนแล้ว สี่พันแปดร้อย ตลอดชีวิตแล้ว สิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงมีแค่จำนวนเดือนซึ่งไม่ได้ช่วยให้บำนาญเพิ่มมากมายนะครับ ดังนั้นใครที่เป็นมาตรา สามสิบเก้า แล้ว แล้วยังไม่ได้ออกมารับบำนาญ ถ้าอยากแก้ตัวปรับฐานค่าจ้างให้สูงขึ้น คุณอย่าเพิ่งรับบำนาญ กลับไปทำงานก่อน เว้นแต่ว่าหางานไม่ได้จริงๆ อันนี้ก็ต้องยอมรับความจริง แต่ถ้าเป็นไปได้คุณ ตัดไฟแต่ต้นลมเลยก็คือ ออกจากงานครั้งสุดท้ายของชีวิต ถ้าจะเอาบำนาญอย่าสมัครมาตรา สามสิบเก้า อันนั้นน่ะคือแน่นอน ยังไงฐานคุณก็ไม่ต่ำ เพราะว่าคุณไม่ได้เอามาตรา สามสิบเก้า มาปิดท้าย แต่ถ้าเอามาปิดท้ายแล้วอยากแก้ตัวก็ต้องกลับไปมาตรา สามสิบสาม นะครับ ซึ่งในกรณีนี้ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าอยากทำฟันปลอมเอาเงินที่ไหนไปทำ ก็ไปดูราคาฟันปลอมครับ ว่าราคาเท่าไหร่ เก็บเดือนละ หนึ่งพันสามร้อย บาทกี่เดือน ก็เอาเงินที่เก็บได้นี่แหละไปทำ เพราะว่าบำนาญเขาไม่ได้จ่ายแค่เดือนเดียวครับ หนึ่งพันสามร้อย แค่เดือนเดียวเนี่ยมันก็ดูน้อยใช่ไหม แต่สองเดือนมันก็ สองพันหกร้อย แล้ว สามเดือนมันก็หลายๆพันขึ้นไปแล้ว หลายๆเดือนไปก็เป็นหมื่นเป็นแสนแล้วนะครับ ก็อยู่ที่ว่า คุณต้องการเงินเท่าไหร่ก็สามารถเก็บจากตรงนี้ได้ ซึ่งอันเนี้ยคือสิ่งที่แตกต่างจากบำเหน็จ บำเหน็จเหมือนเยอะก็จริงครับ แต่จ่ายครั้งเดียวแล้วจบ แล้วก็ไม่มีอะไรอีกเลย สมมุติว่าจ่ายให้คุณสัก เก้าหมื่น บาท เก้าหมื่น บาทใช้ สองสาม วันหมดเกลี้ยงก็ไม่มีอะไรแล้ว แต่ว่า หนึ่งพันสามร้อย บาทเนี่ยถึงแม้จะน้อย แต่จ่ายคุณตราบเท่าที่ยังมีชีวิต ถ้าคุณอยากได้อะไรก็ดูราคามัน มันคือราคาเท่าไหร่ ก็ค่อยๆเก็บไป เดือนละ หนึ่งพันสามร้อย บาท อันเนี้ยคือทางออกทางเดียวที่จะทำได้นะครับ ถ้าจะทำฟันหรือทำอะไรก็ตาม แล้วไม่มีเงิน คุณยังมีเงินตรงนี้อยู่โดยที่คุณไม่ต้องไปทำมาหากินอะไรเลย เงินตรงนี้จะเข้ากระเป๋าคุณทุกเดือน แต่เสียดายที่ มันน้อยไปหน่อย ถ้าย้อน กลับไปได้ไม่น่ารีบรับบำนาญนะครับน่าจะหางานทำก่อนหรือถ้าจะดีกว่านั้นเลยก็คือไม่น่าสมัครมาตราสามสิบเก้าตั้งแต่การออกงานครั้งสุดท้ายเลยคุณจะได้บำนาญเยอะกว่านี้ครับหรือในทางกลับกันครับคุณไม่น่าออกจากมาตราสามสิบเก้าเลยเพราะถ้าไม่ออกคุณจะได้ความคุ้มครองต่อไปแม้จะไม่ได้รับบำนาญก็ตาม ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับและขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วพบกันใน อี พี ถัดไปสวัสดีครับ